ถ้าพูดถึงจังหวัดตรังก็ต้องนึกถึงเค้กพยูนหมูย่าง แล้วก็หมูย่างอยากกิน <laughs> แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่มีความเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือหอนาฬิกาจังหวัดตรัง ในวันนี้เนี่ยเราจะขอพาคุณไปเดิน เดินแล้วก็เดิน เพราะในคลิปนี้เราจะพาคุณไปเดินเล่น และทำความรู้จักกับที่ต่างๆ รอบหอนาฬิกา ไป แล้วเราจะไปเริ่มเดินจากที่ไหนดีอะโรงเรียนไหม ไป ยอมรับเลยว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นที่ที่เราอะอยากมามาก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 แต่ก็ไม่ได้มาสักที แต่ว่าหลังจากเรียนออนไลน์มานานแสนนานพอได้กลับมาก็คิดถึงนะ คิดถึงศาลพระภูมิที่ทำให้เราเนี่ยผ่านข้อสอบทุกวิชามาได้ คิดถึงอาคาร5ที่ไม่รู้ว่าตึกมันจะสูงแล้วก็ห้องมันจะเยอะไปไหนแต่ก็ต้องขึ้นไปเรียนอยู่ดี พอได้มาเดินผ่านรั้วโรงเรียน เดินบนทางเท้าที่เคยเดินทุกวันก็ยิ่งคิดถึงเข้าไปใหญ่ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ไปโรงเรียนนะ อยากเจอเธอจังเลย หลังจากนั้นเดินต่อมาไม่ไกลสุดท้ายเราก็มาถึงหอนาฬิกาสักทีและสิ่งที่เรารู้มาก็คือเมื่อก่อนที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ตั้งของหอนาฬิกาตั้งแต่แรก โดยย้อนกลับไปก่อนปีพ.ศ. 2504 ที่ตรงนี้เป็นที่ตั้งของหอกระจายข่าว หรือที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกกันว่าหอแหลงได้
หมายถึงหอกระจายข่าวนะ ไม่ใช่เปรตหัวลำโพง
และภายหลังจากปีพ.ศ. 2504 จากหอกระจายข่าวก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหอนาฬิกาแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน แล้วก็หอนาฬิกาเนี่ยถ้าเป็นในช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะสวยมาก เพราะว่าเขาจะมีการตกแต่งแบบว่าตกแต่งเยอะมากสีสันนี่แบบขับรถผ่านทีคือแบบตาแทบบอดอะ <laughs> และที่ต่อไปที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือตลาดเซ็นเตอร์พอยต์บอกเลยว่าที่เนี่ยโคตรเด็ดโดยเฉพาะของกินนี่แบบอยากกินไปหมดแล้วที่เนี่ยก็ขึ้นชื่อมากเรื่องของกินแล้วก็เสื้อผ้าโดยเฉพาะเรื่องของกินนี่แหละที่ต้องบอกเลยว่าโคตรอร่อยต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่เดินเข้าตลาดมาเนี่ยไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายทางขวาก็มีแต่ของกินน่ากินเต็มไปหมดเรียกได้ว่าถ้าไปตลาดนี้ครั้งเดียวเนี่ยเงินแทบหมดกระเป๋าเลยแหละ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านทาโกยากิที่นี่โคตรอร่อยถ้าใครมาก็อย่าลืมไปลองดูล่ะบอกเลยว่าอร่อยมาก หลังจากนั้นก็ใช้เวลาเกือบ30 นาทีไปกับการเดินเล่นแวะซื้อน้ำถ่ายรูปไปรายงานให้คนคนนั้นทราบว่าเรายังสบายดีอยู่หลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินอีกแล้วก็เดินแล้วก็เดิน หลังจากแบกสังขารตัวเองเดินมาไกลแสนไกลและแล้วเราก็มาถึงอะไรสักอย่างที่เป็นวงกลมมีอยู่4ชั้นแต่ละชั้นมีรูปปั้นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดใช่ครับเรากำลังพูดถึงวงเวียนพยูนข้างหน้าเรานี่เอง แต่ถ้าจะบอกว่ารูปปั้นแต่ละชั้นเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดก็คงจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะในความเป็นจริงแล้วรูปปั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็มาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดซะอีก คือเราเองอ่ะก็ขับผ่านสถานีประจำเลยนะ แต่ก็ไม่เคยสังเกตเลยว่ารูปปั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีความสำคัญยังไง หรือว่ามีที่มามาจากไหน แต่พอลองมานั่งหาข้อมูลดูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ารูปปั้นเกือบทุกชั้นเนี่ยมันก็มีที่มามาจากวรรณคดีในเรื่องต่างๆ อย่างชั้นแรกด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นของพรานบุญจับกินรีจากเรื่องสุทธมโนรา ส่วนชั้น 2 กับ 3เนี่ยจะเป็นรูปปั้นของนางเงือกแล้วก็มานินมังกรจากพระอภัยมณี แล้วก็รูปปั้นชั้นล่างสุดแทบไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันคือตัวอะไร ก็พยูนไง ไอ้ตาประจำจังหวัดอะน่ารัก และก็เดินต่อมาไม่ไกลสุดท้ายภารกิจของเราในวันนี้ก็ใกล้จบลงกับการเดินเล่นรอบหอนาฬิกา จริงๆก็ไม่ครบหรอก แต่ว่าเอาไว้ครั้งหน้าค่อยมาทำใหม่แล้วกันนะ เหนื่อยอยากกลับไปนอนแล้ว <laughs> แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบเนี่ยอยากจะมาลองเดินเล่นเหมือนกันก็ลองดูได้นะ รับประกันเลยว่าคุณจะได้เจออะไรที่มันน่าสนใจกว่าในคลิปแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Like it, you love it, for breakfast. Yeah, I just know you like it, you love it.